เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเซตอุณหภูมินะครับ ตัว หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยเป็นอุณหภูมิที่เราต้องการตั้งนะครับ ถ้าลูกค้าไม่พอใจต้องการตั้งให้มันมากขึ้นกว่านี้ เพื่อการหดที่ไวขึ้นนะครับ ลูกค้ากดเซตนะครับ จะเห็นไฟกระพริบนะครับ อันนี้จะเป็นหลักหน่วย นะครับ กระพริบนะครับ หลักหน่วยขึ้นมาเป็นหลักสิบขึ้นมาเป็นหลักร้อยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้หมดครับ นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ เป็นหลักหน่วยเปลี่ยนได้ครับนะครับ แล้วเราก็กดเซต นะครับ มันจะเซตอุณหภูมิให้ใหม่ ทีนี้ผมต้องการที่หนึ่งร้อยหกสิบผมก็ตั้งเซต นะครับ ขึ้นไปหลักสองหลักสิบนะครับ เพิ่มเข้าไป หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ กดเซตถ้าเราต้องการตอนนี้เป็นหนึ่งร้อยหกสิบหกเราต้องการเป็นหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ เราก็กดลดลง นะครับ กดเซต อุณหภูมิตัวนี้จะขึ้นไปหนึ่งร้อยหกสิบเราถึงจะทำงานได้นะครับ ตัวนี้ตอนนี้อุณหภูมิภายในตู้เนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแปดองศาเอ้ยสามสิบประมาณสามสิบแปดองศาขอโทษครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการปิดเครื่อง เมื่อเราจะเลิกงานนะครับ เราต้องการปิดเครื่อง แนะนำให้ลูกค้า เบาตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ temperature นะครับ แล้วจนกว่า เอาเรามือจับได้แบบนี้ครับ เราถึงปิด conveyor กับ blower นะครับ นะครับ เราต้องปิดตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วเราถึงปิดตัวที่สองปิดเอ่อตัวที่ตัวที่หนึ่งนะครับ แต่ที่เวลาเราเปิดเราเปิดหนึ่งสองสามนะครับ เวลาปิดเราปิดสองก่อนไอ้เราปิดสามก่อน แล้วก็ปิดสองปิดหนึ่งอย่าปิดเลยนะครับ เพราะถ้าปิดเลยเนี่ย ตัวความร้อนตัวนี้ครับ มันจะเพิ่มสะสมไว้ในตู้เดี๋ยวมันจะพังง่ายนะครับ ขอบคุณครับ
ไฟประมาณ ใช้ไฟประมาณร้อย ร้อยร้อยเจ็ดสิบ
สบายดีครับ เดี๋ยวผมกำลังจะเอาตัวนี้ขึ้นไปส่งให้นะครับ ตอนนี้กำลังเทสนะครับ ผมแปะใบรับประกันไว้แล้ว มีปัญหาอะไรโทรตามนี้ได้เลยนะครับ วิธีการเปิดเครื่องก็คือเปิดพัดลม นะครับ เปิดสายพานสายพานนะครับ พัดลมสายพานตัวนี้ครับ จะเป็นตัวปรับความเร็วได้นะครับ ช้าได้เร็วได้นะครับนี่ครับสายพานตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้จะเปิดฮีเตอร์นะครับ ผมจะเปิดฮีเตอร์ ตัวนี้จะมีเสียงการทำงานนะครับ ตัวนี้จะทำงาน ครับ แล้วก็ไฟตัวนี้จะติดนะครับ ตัวเขียวนี่คือการตั้งอุณหภูมิไว้นะครับ ว่าเราต้องการเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายการปิดเปิดเครื่องอีกทีนะครับ ครับ